IG รูปนักเชียร์ไปเปิดความ
เปิดแล้วเปิดได้ปิด
อยากบอกว่าวุ้นกับเจนี่เนี่ยเป็นเพื่อนรักเมย์เรารุ่นเดียวกันแล้วก็รู้จักกันมานานฉะนั้นไอ้เรื่องแข่งกันเนี่ยไม่แก้แทนเพื่อนได้เลยมันไม่มีแล้วรุ่นนี้มีแต่แบบช่วย support กันแต่ในเรื่องของ magazine เวลามันออกมาใกล้ๆกันเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาลงใกล้กันอันนี้ก็แก้ให้เพื่อนส่วนที่จะแก้ให้ตัวเองคือเมย์ไม่ได้ว่าเจนี่นะคะไม่ว่าคนที่เขาแบบสติไม่ค่อยดีแล้วหาว่าเมย์ทำของใส่ผัวเขามากกว่าค่ะ
อืม
ก็ไม่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแต่อาจจะแบบ คนที่เขียนข่าวเล่มนั้นอาจจะเมายานิดนึงก็เลยเขียนเอามาจับกันให้มันเป็นเรื่องนะคะก็ ขอบอกนักข่าวทุกคนว่าอย่าโยงให้เพื่อนตีกันดีกว่าค่ะ
อืมแต่เหมือนพอเราไปโพสต์ในรูปของพี่วุ้นมันก็เลยแบบกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยว่าเอ๊ะวงแก๊งนางฟ้าจะแตกหรือเปล่า
โอ้ยตายแล้วคือ ไอ้แก๊งนางฟ้าอะไรเนี่ยวุ้นเองก็บอกว่าวุ้นไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อนี้ก็ไม่รู้ใครตั้งขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคนก็ชอบมาถามเราว่าตกลงแก๊งเมย์มีใครบ้างแก๊งวุ้นมีใครบ้างจริงๆเราทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยอะค่ะแต่บางทีเรา
อืม
ก็มีหลายแก๊งถ้าจะให้นับเป็นแก๊งเมย์เองก็มีหลายแก๊งมาก
อืม
แล้วถึงแม้ว่า ตัวเมย์อาจจะสนิทกับวุ้นมากกว่าก็ไม่ใช่ว่าเจนนี่ไม่ใช่เพื่อนฉะนั้นอย่าเอามาโยงกันเพราะว่าเมย์รักเพื่อนทุกคนแล้วตอนนี้เมย์เองก็ไม่มีผัวนะคะ
อุ๊ย
มีแต่เพื่อนฉะนั้นอย่าพยายามทำให้เพื่อนเกลียดเมย์ค่ะ
เออ
ส่วนตัวได้มีการเคลียร์หรือคุยกับเจนนี่บ้างหรือยังคะน้องเมย์
ถ้าเจอก็คุยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นอะไรเพราะเราอยู่กันมานานแล้วเราค่อนข้างเข้าใจในเรื่องของการที่เราต้องเป็นโดนเป็นข่าว
เหมือนเราก็ออกมาชี้แจงว่าเหมือนมันเป็นเรื่องกับ
อืม
ใช่ก็เมย์ก็มีสื่อในมือก็คือ Instagram ซึ่งเมย์ก็โอเคนะเพราะว่าเมย์รู้สึกว่าเวลาเขียนแล้วมันมาผูกอย่างนี้เราก็เหนื่อยอ่ะเรารู้สึกว่า คนที่เขาไม่เข้าใจจริงๆเขาก็อาจจะเฮ้ยทำไมตีกันเหรอหรืออะไรไม่มีค่ะเรารักกันค่ะรุ่นนี้แล้วค่ะ
ยังรู้สึกนอยอยู่ไหมคะ
เออ
ไม่น้อยค่ะ happy ค่ะ
เออส่วนตัวเราบอกได้ไหมคะว่าเอ๊ะคนใครเป็นคนเล่นคุณไสยอะไรอย่างงี้ที่เรา
ก็คนนั้นนะคะคนนั้นแหละค่ะ
เออ เออคือคนที่เคย
คนนั้นไม่ใช่ดารา
อืม
คนนั้นเขาอาจจะห่วงผัวเขามาก
เออใช่คนที่ครั้งที่แล้วมาว่าเราเปล่าคะ
ใช่
คนเดียวกัน
ค่ะ
เบื่อไหมคะที่ไม่ยอมแบบ
เบื่อไหม ก็ไม่ก็เข้าใจ
อืม
เอาเป็นว่าไม่อยากจบแล้วอ่ะก็อย่าวุ่นวายกันอีกเลยค่ะอย่าสร้างเรื่องให้เมย์เลยไม่ขี้เกียจ
ถ้าเขาทำอีกจะเอาเรื่องไหมคะพี่เมย์
จริงๆไอจีปลอมมันมีเยอะแล้วถ้าถามว่าจะเอาจริงๆก็เอาได้แต่ถ้าเอาจริงๆก็อายเขาเปล่าๆ
อืม
ถึงแม้ตอนนี้เขาจะออกมาแก้ว่ามันไม่ใช่เขาหรือว่าจะไอคนที่ทำไอจีนั้นจะมาแก้ว่าไม่ใช่คนนี้นะคือมันก็ตลกอะค่ะตกลงเป็นคนละเมียแต่เป็นพันธมิตรกันหรืออะไรก็งงดีแต่ว่า ไม่ต้องห่วง ค่ะ ไม่ได้อะไรแล้วก็ให้มันจบไป
ณตอนนี้เรื่องของพี่โจจบ มีที่คนมาตาม
ก็ให้อภัยไม่ได้อะไรก็เข้าใจว่าเขาคงอาจจะแบบ รักเรามากห่วงเรามากอะไรอย่างงี้ก็ไม่พูดถึงดีกว่าเพราะว่าก็สงสารเขาเพราะรู้สึกว่าเขาก็โดนทำโทษอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังมีใครมาตามอยู่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้มีใครมาตามแล้วนะ
ไม่เห็นนะถ้ามีก็จะถ่ายรูปแล้วจะแฉมันตีมันให้ตายเลยค่ะค่ะ
ทางเขามีมาขอโทษบ้างไหมหลังจากที่เราตอบสื่อไปแล้ว
ก็เขาก็มีขอโทษก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
อืมเขาให้คำสัญญาว่าไงบ้างแบบจะไม่ตามแล้ว
ไม่อะค่ะเขาก็แค่บอกว่าที่เขาทำเพราะว่าเขา ห่วงแค่นั้น
อืม
พี่เมย์มียื่นคำขาดอะไรกับเขาไหมคะว่าอย่ามายุ่งอย่ามาตามอีกนะอะไร
ก็บอกว่าอย่ามาทำอีกอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
หรือจะหาผู้บริการเลยส่วนตัวอย่างนี้ไหมคะพี่เมย์
ก็เขาจะกลัวกันหมดแล้ว <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่พรหมลิขิตแล้วกัน
อืมวันเกิดพี่ปาล์มที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
วันเกิดปาล์มเหรอคะ
น่าจะวันเสาร์
เออก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปทานข้าวกับที่บ้านเขา
อืมที่บ้านเขาว่าไงบ้างคะให้กลับมาเป็นคบกัน
ไม่อะเราสนิทกันครอบครัวเราสนิทกันก็เลยเป็นเพื่อนไม่ได้มาแบบกดดันอะไรพ่อแม่เขาก็เข้าใจพ่อแม่เราก็เข้าใจก็
อืม
ยังไงก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าวันหนึ่งมันใช่เมย์ไม่โกหกอยู่แล้วค่ะ
นอกจากไปทานข้าวมีของขวัญอะไรให้เขาไหม
มีของขวัญอะไร
ก็ซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่งทำเป็นรูปหมา3ตัวที่เขาชอบแล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนิดนึงตามประสาคนที่ดีต่อกัน
บอกได้ไหมคะ
ไม่บอก
อันนี้เขาแย้มๆว่าอยากได้หรือว่าเราแบบว่าเป็นคนเลือกให้เอง
เลือกให้เองค่ะ
เขาถูกใจไหมคะ
น่าจะโอเค